ครับผมก็ดีใจมากนะครับที่เพื่อนๆดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปตามหาพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ผมจะนำมาทำปุ๋ยหมักนะครับ พืชชนิดนั้นคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันเลย ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนบ้านกองต่อนะครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านบ้านกองต่ออำเภอ รัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับซึ่งพืชที่ผมกำลังตามหานั้นอยู่ ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตามหากันเลยไปเลยครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้อยู่กับผมช่อง t&d ฟาร์ม ช่องเกษตรเพื่อชีวิต ครับตอนนี้เราก็มาถึงยังจุดที่เราตามหาพืชชนิดนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้บริเวณรอบๆตัวผมนะครับก็จะมีกองอยู่เต็มเลยนะครับ พืชชนิดนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับพืชที่ผมกำลังตามหาอยู่นั่นก็คือต้น กระถินเทพานะครับกระถินเทพา ซึ่งที่ผมจะนำไปทำปุ๋ยนะครับไม่ใช่ต้นมันนะครับ และก็ไม่ใช่กิ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่ผมจะนำไปทำปุ๋ยนะครับนั่นก็คือ พวกใบและก็ฝักนะครับฝักของต้นกระถินเทพานะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับบริเวณนี้ก็มีอยู่มากมายนะครับ แบบนี้นะครับ ฝักของกระถินเทพานะครับก็จะมีเมล็ดอยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับฝักกระถินเทพาแล้วก็จะมีพวกใบ ใบเศษกิ่งไม้นะครับผสมอยู่ด้วย ซึ่งเดี๋ยวลองดูเสียงความกรอบนะครับ ความกรอบของ ต้นกระถินเทพานะครับ ฝักของมันนะครับนี่กรอบนะครับโดนทั้งแดดทั้งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ เปื่อยบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกวาดบริเวณนี้นะครับ ครับเราก็มารู้จักกับต้นกระถินเทพากันสักหน่อยนะครับด้านหลังผมตอนนี้นะครับ ต้นกระถินเทพานะครับจัดอยู่ในพืชตระกูลถั่วนะครับซึ่ง ลำต้นนะครับใช้ประโยชน์ในการสร้างบ้านหรือนำไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับและก็อีกหลากหลายนะครับ ส่วนพวก ใบนะครับและก็พวก ฝักของมันและก็เมล็ดของมันนะครับที่ตกหล่นและก็แห้งเปื่อยนะครับสามารถนำไปทำปุ๋ยได้นะครับ นะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณโคนต้นกระถินเทพานะครับก็จะเห็นว่า เศษใบของกระถินเทพานะครับตอนนี้ก็ย่อยสลายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการกวาดกันนะครับโดยใช้อุปกรณ์นะครับขอยืมมาจากโรงเรียนนะครับที่โกยนะครับ แล้วก็ ไม้กวาดก้านมะพร้าวนะครับ และก็ คราดนะครับ และก็ ถัง และก็กระสอบนะครับเดี๋ยวเราจะ มาทำการกวาดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กวาดนะครับเป็นกองเป็นกองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะทำการโกยใส่ใส่กระสอบนะครับ ก็ได้มาหนึ่งกระสอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกวาดกันต่อนะครับ เอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เอาได้นะครับ เป็นคนดีมีคนว่า เป็นคนบ้าผู้สร้างสรรค์ คนดีๆไม่ทำกันคนบ้าสร้างสรรค์เขาว่าฉันเป็นคนบ้า ครับตอนนี้ผมก็ได้ ใบและฝักของต้นกระถินเทพานะครับ ด้านหลังผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำกลับไปนะครับแล้วก็จะทำการ หมักนะครับในรูปแบบใหม่นะครับ ทำงานให้เหงื่อออกทางรูขุมขน ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนจนน้ำล้นออกทางตา ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม